ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมไปกดติดตามช่อง Bullet Angel Official จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆของทางเกมนะครับ และนี่คือสภาพเกมเปิดคลิป คนเล่นหนังหมาปืนยังจะหนังหมาอีกเหรอวะเนี่ย
โนมาแล้วลูกคนโนมาแล้ว เฮ้ย <laughs> หายไปไหนกันหมดวะ
ตายหมดแล้วจ้า
ชิบ หาย
Bomb has been planted.
ไม่หรอก เดี๋ยวจะโชว์เก็บสีให้ดูโถไออ่อน
Mission failed.
<laughs> ไอพวกบ้า
Defend the targets.
ต้องดักยิงแล้วจังหวะนี้
บีหรือเปล่าบีหรือเปล่า
จะไม่มีก็ได้
โอ้อย่างน้อยก็ดีสักตัว
ไม่ตายแล้ว
ก็นั่นแหละครับ ก็ได้แค่ตัวเดียวนั่นแหละเกมที่แล้ว อีเวนเอ้ย ปืนกระโหลกมา เอาแล้วมึงปาแฟดอะไรเนี่ย โอ้โห ส้นตีนเอ้ย มาต้องยิงให้ได้ เดี๋ยวไม่ได้คลิป อ่ามาแล้วเหยื่อล่อ ไป จัดไปหนึ่งตัว ตะกี้มึงปาแฟดใส่กูขอลัดมึงบ้างนะ ปาสโมกอย่างนี้มากลางแน่นอน จัดไป
Bomb on the ground here. Spotted.
เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวมันก็มาเก็บระเบิด
Double kill.
มายิงได้ตอนจะแพ้อยู่แล้วเนี่ย แล้วก็แพ้ ไอ้เวนเอ้ย ปืนกะโหลกหมาอย่างนี้ใครจะยิงได้วะ แม่งคนเล่นหนังหมา ปืนยังจะหนังหมาอีก ขอปาดทีดิ ขอปาดหน่อย เอ้ยเฮีย damage โอ้โห damage damage อย่างนี้กลับไปเล่น เอช เค ดีกว่า ไม่ได้ดั่งใจเลย แม่งเอ้ย มันไม่เห็นใช่ไหมเต้นอะไรของมันอะ ต้องดักหลังยิง เออ โอ้โห ดักสองทาง ไอ้ซัด แล้วคือปกติจับแต่ เอช เค ไฟอ่ะ คิดดูคนดู แม่ง แล้วมาเล่นปืนแบบนี้จะยิงได้ยังไงวะเฮ้ย ได้แต่บ่นว่าหนังหมากะโหลกหมานั่นแหละ ได้แต่บ่นกับตัวเอง เออ มาดักกลางดีกว่า ฮะมึงแอบมองอย่างนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อเพื่อนอยู่ข้างหลัง กูถึงว่าโปร จะร้องโปรซะหน่อย อืมจัดไปเน้นๆ ไอ้สัส
Mission failed.
เฮ้ยซ้ำศพ พอแล้ว ไปยิงบอทดีกว่า แม่งยิงคนนี่ กว่าจะโดน กว่าจะได้คลิปนึง ไอ้เวนเอ้ย แล้วดันให้ปืนกะโหลกหมามา ใช้รีวิวยังไงวะเนี่ย แล้วแบบให้เล่นในแรงอีก เออ
Mission success.
มากดแรงต่อ หวังว่าจะไม่มีบอทนะ
Go!
เอาไอ้เหี้ยบอท มันยังแอดบอทเข้ามาอยู่อีกเหรอเนี่ย ยิงบอทชิวๆ เอามาอีก ยิงอีก เนี่ยขนาดยิงบอทยังต้องหลบอ่ะ บอทมันโหดเกิน คมคม
Mission success.